สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับ พบกับผม Season Studio กันอีกเช่นเคย และในคลิปนี้ครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่คลิปยำเกมมือถือที่ทุกวันศุกร์แบบนี้ครับเราก็จะมี 5 เกมมือถือ 5 รสชาติความสนุกมาเสิร์ฟให้เล่นกันเป็นประจำนะครับ โดยแต่ละเกมที่เลือกมานั้นก็จะมีทั้งเกมที่เก่าแล้วก็เกมที่ใหม่กันครับที่จะมีสไตล์การเล่นที่แตกต่างกันออกไป ให้คุณผู้ชมได้เลือกพิจารณาเล่นกันตามใจชอบกันได้เลย และสำหรับ EP นี้นะครับจะมีเกมอะไรที่ให้เราได้เลือกเล่นกันบ้าง ก่อนจะไปรับชมนะครับก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ channel ของ Season Studio กันด้วยนะครับ มาดูที่เกมแรกกันเลยครับ กับเกมแนว Simulation กันก่อนเลย เกมนี้มีชื่อว่า House Flipper Home Design เป็นเกมมือถือแนวตกแต่งห้องแล้วก็เป็นแนว renovate บ้านไปในตัวครับ ที่จะมาในรูปแบบ 3 มิติสมจริง มุมมองกล้องก็จะเป็นแบบ First Person นะครับ สามารถปรับได้ถึง 60 frame rate ต่อวินาทีเลยนะครับ ซึ่งสำหรับเกมนี้เราก็จะได้เป็นบริษัทที่เปิดรับ renovate บ้านนะครับ ทั้งบ้านใหม่แล้วก็บ้านเก่า ไม่ว่าจะเป็นการซ่อมแซมต่างๆ กวาดพื้น ทุบกำแพง ปูผนังใหม่ครับ ทาสีจนไปถึงการจัดหาอุปกรณ์ต่างๆ รวมไปถึงเฟอร์นิเจอร์มาตกแต่งเป็นโซนๆของบ้านเราไปนะครับ ภายในเกมนี้ก็มีงานตกแต่งให้เราเลือกใช้กันเพียบครับกว่า 500 แบบ 500 สไตล์ครับ และที่สำคัญเกมนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเกมที่เล่นสบายๆคลายเครียดได้ดีทีเดียวละครับ เหมาะสำหรับคนที่เล่นฆ่าเวลาเป็นอย่างยิ่งเลยละครับ
มีของตกแต่ง ไม่ได้
ต่อไปสำหรับใครที่ชอบแนว Survival ต้องเกมนี้นะครับ กับเกม Utopia Origin เกมแนว Action Survival ที่จะพาเราเข้าไปผจญภัยบนโลกยุคดึกดำบรรพ์ที่ตัวเราจะต้องออกไปรวบรวมทรัพยากรสร้างอุปกรณ์สร้างอาวุธต่างๆครับรวมไปถึงสิ่งปลูกสร้างมาต่อสู้กับชนเผ่าโบราณครับที่อาศัยอยู่ตามมุมต่างๆของแผนที่อีกด้วย ส่วนคอนเทนต์อื่นๆที่น่าสนใจครับสำหรับเกมแนว Survival ก็จะมีพวกหาสมบัติที่ซ่อนอยู่ตามแผนที่มี monster มากมายครับที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเกมนี้ รวมไปถึงมีภูมิประเทศหลากหลายให้เราได้เลือกเล่นภายในเกม เรียกได้ว่าเกมนี้ก็มีกิจกรรมค่อนข้างเยอะครับทั้งตกปลาล่าสัตว์ทำอาหาร และที่สำคัญครับสามารถร่ายเวทมนต์เพื่ออำนวยความสะดวกต่างๆ ได้อีกด้วยครับ ส่วนงานภาพกราฟิกก็ต้องบอกว่าเกมนี้ค่อนข้างสวยงามน่าเล่นใช้ได้ครับ ใครที่สนใจแล้วก็ชอบแนว Survival เนี่ย แล้วก็มีภาพแบบสไตล์การ์ตูนการ์ตูนหน่อยก็ต้องขอแนะนำว่าเป็นเกมนี้เลยครับ มาต่อกันที่เกมแนวแอคชั่นกันบ้างครับกับเกม BNBM เกมมือถือปาลูกโป่งน้ำที่พัฒนามาจากเกม PC ในตำนานกันครับ ซึ่งต้องบอกว่าใครที่เคยเล่นเกมนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามันแล้วก็หัวร้อนมากๆเลยครับสำหรับรอบนี้ครับทางค่าย Nexon ก็เอามาเปิดในเวอร์ชันมือถือกัน ปรับกราฟิกใหม่เป็นแบบ 3 มิติเต็มรูปแบบเลย แล้วก็จะมีการอัปเกรดความน่ารักเพิ่มมากขึ้นสำหรับเกมนี้ครับเป็นตัวเกมที่จะมาในลักษณะของการแข่งขันปาระเบิดน้ำใส่ฝั่งตรงข้ามครับแล้วก็วิ่งไปทำให้ลูกบอลของอีกฝั่งหนึ่งนั้นแตกครับเพื่อเป็นการทำคะแนน ซึ่งตัวเกมก็จะมีความหลากหลายในโหมดการเล่นที่รองรับจำนวนผู้เล่นที่แตกต่างกันออกไปครับและต้องบอกว่าแต่ละโหมดนั้นก็จะมีความสนุกและก็ความมันรวมไปถึงความหัวร้อนอีกด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับตัวเกมก็ยังมาพร้อมกับตัวละครที่มีให้เราเลือกเล่นหลากหลาย มีความสามารถแตกต่างกันออกไป ไอเทมติดตัวไอเทมชุด skill แฟชั่นต่างๆ ก็มีให้เราเลือกใช้กันด้วยครับ ที่สำคัญเกมนี้รองรับภาษาไทยแบบเต็มรูปแบบ เอาเป็นว่าใครที่ยังไม่เคยลองก็ต้องลองจัดกันหน่อยแล้วล่ะครับ มาดูกันต่อกับเกม shooting กันบ้างครับสำหรับเกม Astra Craft โดยตัวเกมนี้เราจะได้ออกแบบหุ่นยนต์รบของเราเองนะครับ สามารถติดตั้งอาวุธอุปกรณ์ต่างๆ ได้ตามใจชอบเลย ใครชอบออกแบบตัวละครหุ่นแบบไหนเนี่ยก็จัดได้ตามฟรีสไตล์เลย ส่วนระบบการเล่นอื่นๆ ภายในเกมเนี่ยตัวเกมนี้จะเน้นไปที่การสู้รบแล้วก็ร่วมมือกับเพื่อนของเราครับไปไล่ยิงศัตรูภายใน map กัน เราต้องบอกว่าเกมนี้เป็นการทำสงครามแบบเรียลไทม์กันอีกด้วยนะฮะนอกจากนี้ตัวเกมก็ยังมีโหมดการเล่นให้เลือกมากมายครับ รวมไปถึงภาพกราฟิกเนี่ยก็ถือว่าสวยงามใช้ได้ครับ และที่สำคัญ support เวอร์ชันภาษาไทยอีกด้วยครับ เอาเป็นว่าใครที่กำลังมองหาเกมยิงมันๆเล่นกับเพื่อนเนี่ยก็ต้องขอแนะนำเป็นเกมนี้อีกเกมหนึ่งละกันครับ และก็มาถึงเกมสุดท้ายที่เราจะมาแนะนำในยำเกม EP นี้ครับกับเกม Battle Knight นะฮะ เกมมือถือแนว Idle RPG จัดทีมต่อสู้ในโลกของสไตล์ Cyberpunk นะครับ ที่ระบบเกมนั้นจะมาในรูปแบบที่เล่นง่ายมากๆ เพียงแค่เราเข้าเกม แล้วก็เก็บทรัพยากรให้ได้มากที่สุด เพื่อจะไปใช้ในการอัปเกรด แล้วก็หานักสู้เจ๋งๆกันนะครับ โดยจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเกม Battle Knight นั้นก็อยู่ที่งานภาพกราฟิกที่ออกมาในสไตล์ของ steampunk ทั้งสีไฟนีออนต่างๆ ก็เรียกได้ว่าจะเต็มเอาใจสาย dark กันอย่างแน่นอนครับ ส่วนการต่อสู้นั้นก็ยังคงคอนเซปต์แบบอัตโนมัตินะครับ สามารถเร่งความเร็วได้ แล้วก็เก็บของเพื่อนำไปใช้ในการอัปเกรดอุปกรณ์ของเราครับ ก็คล้ายเกมแนวสไตล์ idle ทั่วๆไปนะครับสำหรับเกมนี้ แต่ว่ามันจะมีจุดเด่นที่มาในสไตล์ของ cyberpunk นั่นเองครับ เอาเป็นว่าใครที่ชอบสไตล์ idle เล่นง่ายๆ เล่นเพลินๆฆ่าเวลาก็ต้องขอแนะนำว่าให้ลองเกมนี้อีกเกมหนึ่งเลยละครับ ก็ครบกันไปเป็นที่เรียบร้อยทั้ง 5 เกมครับสำหรับยำเกม EP นี้ ส่วนลิงก์ดาวน์โหลดทั้ง 5 เกมเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้เช่นเคยนะครับ ก่อนจากกันในวันนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆจากช่องของ Season Studio กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ